สวัสดีค่ะ อยู่กับ Charms Kaset นะคะ คนไทยไกลบ้านเกษตรไทยต่างแดนจ้า อะไรเอ่ย นี่ วันนี้นะคะ วันนี้จะแกงหมูใส่ฟักทองค่ะ ผ่าฟักทองครึ่งลูก ออกมาเป็นแบบนี้เลยจ้า เตรียมพร้อมเอาไปลงดินปลูกได้เลย อันนี้เป็นฟักทองญี่ปุ่นนะคะ ที่ตลาดร้านค้าของประเทศเดนมาร์กนี่เขาก็ขายอยู่ที่ลูกละสิบกว่าโครนก็ประมาณห้าสิบบาทประมาณนั้นนะคะ ก็ซื้อมาตั้งไว้อะไม่ได้ทำกินอ่ะสองสามอาทิตย์อ่ะ ข้างในก็เป็นจังซี่จ้า เปิดออกมาก็เจอเป็นแบบ นี่ลูกฟักทองเต็มไปเลย เรียกว่าอะไรดี งอกฟักทองเนาะ งอก เจอฟักทองงอกค่ะพี่น้องจ๋า ฟักทองงอกหมุนหมุนหมุนให้ดู เมล็ดฟักทอง อันนี้ฟักทองญี่ปุ่นงอกนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปลงดินกันค่ะ แต่ว่ามันก็ยังหนาวอยู่ แล้วมันจะโตไหมถ้าไปลงดินตอนนี้ ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้มันจะเป็นยังไงก็ไม่ทราบเนาะ เพราะว่าผ่าครึ่งออกมาแล้วอะ คือตอนที่เขาอยู่ข้างในอะ ตอนที่ผ่าครึ่งน่ะ เขาก็ไม่นิ่ม แต่ทำไมตอนนี้ดูนิ่มๆนะ ตอนที่ผ่าครึ่งออกมาใหม่ๆ เขาดูสดชื่นมากเลย ตอนนี้ดูเหมือนจะเหี่ยวๆ บอกไม่ถูก พี่น้องเคยเจอแบบนี้กันบ้างไหมคะ หรือว่าเราจะเอาแบบตามธรรมชาติที่ฟักทองเขาแก่เน่าไปแล้วเขาก็ขึ้นมาใหม่ในในปีหน้าวันข้างหน้าโดยที่แบบไม่ต้องเก็บเอาเม็ดมาตากแดดแบบที่คนทำอ่ะ แบบเอาไปจ่อมอย่างลงดินแบบนี้เลยอ่ะ เอาไปไว้ดินแบบเนี้ย มันจะขึ้นไหมเนาะ ทำไงดี เขียนมาคนละคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะว่าควรจะเอาเมล็ดไปลงดินแบบนี้ หรือว่าควรจะเอาทั้งครึ่งลูกเนี่ย ฟักทองครึ่งซีกเนี่ย ลงไปหย่อนอย่างนี้เลย หรือว่าอะไรยังไงเนาะ ใครมีประสบการณ์นะคะ แบบเปิดฟักทองมาแล้วก็เจองอกแบบนี้เนี่ย เอองอกหนึ่งก็นี่ดูสิ ยังไม่ถอนออกมานะ งอกหนึ่งเนี่ยยาวอยู่นะคะ ยาวนี่ ดูดูอีงอกนี้ เอ้า งอกนี้หักไปแล้วนี่ นี่นี่งอกนี้ ยาวยาวดู งอกนี้ งอกนี้ก็ยาว ยาวมากเลยจ้านี่ นะ ค่ะ เดี๋ยวเขียนกันมานะคะ ใครที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันก็ฝากกดไลค์ติดตามกันนะคะ Charms Kaset อยู่ในเครือไทยชามค่ะ ยินดีต้อนรับยินดีรู้จักทุกคนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมสำหรับคลิปนี้ มีไอเดียดีๆอย่างไร คอมเมนต์ทักทายบอกไว้ใต้คลิปนะคะ บ๊ายบาย อยู่ดีมีแรง